ผาโทจินโบ แห่งความตาย หน้าผาโทจินโบ ตั้งอยู่ในจังหวัดฟุกุย หน้าผาที่สูงชันกว่า 20 เมตร และยาวไกลกว่า 1 กิโลเมตร เป็นที่ที่สวยงามอลังการ และน่าสะพรึงในเวลาเดียวกัน เพราะหน้าผาแห่งนี้ ติดอันดับสถานที่ที่คนญี่ปุ่น นิยมมาฆ่าตัวตายมากที่สุดแห่งหนึ่ง เพราะหน้าผาแห่งนี้สูงชัน และยากต่อการจะรอดชีวิต ในแต่ละปี จึงมีคนญี่ปุ่นมากมาย ที่มาจบปัญหาชีวิตอยู่ในที่แห่งนี้ ดังนั้นจึงมีการติดตั้งโทรศัพท์เพื่อช่วยเหลือ ให้ในคำปรึกษาต่างๆได้ฟรีในพื้นที่ และยังมีการจัดสรรตั้งหน่วยลาดตระเวนโดยผู้คนในท้องถิ่น ทุกฝ่ายต่างพยายามที่จะกำจัดภาพลักษณ์ในด้านลบของหน้าผาแห่งนี้ ในฐานะที่เป็นจุดฆ่าตัวตายอันเลื่องชื่อแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ชื่อของผาโทจินโบนั้น มาจากชื่อของพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้นำของกลุ่มพระนักรบผู้หลงใหลในทางผิด แห่งวัดเฮเซนจิ ว่ากันว่า โทจินโบ กับมาการะคาคุเนน ซึ่งเป็นภิกษุที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ต่างก็ไม่ชอบหน้ากัน เพราะทั้งสองต่างก็ชอบหญิงนางหนึ่งที่ชื่อฮายาฮิมะเหมือนกัน ในปีค.ศ. 1182 เหล่าพระนักรบแห่งวัดเฮเซนจิ ได้ไปเยือนที่หน้าผาแห่งนี้ และได้ร่วมดื่มกินกัน มาการะคาคุเนงได้เห็นว่าโทจินโบนั้นดื่มจนมึนเมา เขาพยายามที่จะกำจัดคู่แข่งทางความรักออกไป เมื่อสบโอกาส มาการะคาคุเนงก็ผลักโทจินโบตกทะเลจมหายไป ที่แห่งนี้จึงถูกเรียกว่า ผาโทจินโบ มาจนถึงปัจจุบัน